สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่แยกดาวคะนองเขตจอมทองกรุงเทพมหานครครับกำลังพาทุกท่านเดินทางไป แยกไฟฉายเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันครับว่า ตอนนี้รถจะติดไหม เรามาเดินทางกันเลยครับ สุดเขตจอมทองเข้าสู่เขตธนบุรี อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางกันเลยครับ เบี่ยงออกซ้ายครับ เลนขวาเลนกลับรถ เราขับตรงไปข้างหน้า สัญญาณไฟเขียวไฟแดงไฟเขียวแล้วครับ ตรงไปรอดอุโมงค์ไปวงเวียนใหญ่ครับ แยกข้างหน้าเป็นแยกมไหสวรรค์ เดี๋ยวเราเบี่ยงซ้ายครับ ไม่ลงอุโมงค์ไม่ลอดอุโมงค์ครับ เดี๋ยวไปทาง เดอะมอลล์ท่าพระ เบี่ยงออกซ้าย ข้างหน้าแยกมไหสวรรค์ตรงไปวงเวียนใหญ่ขวาไปบุคโลซ้ายไปท่าพระ ผมเบี่ยงออกซ้ายครับไปซ้ายไปทางท่าพระ เลี้ยวซ้ายครับ เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนรัชดาภิเษกมุ่งหน้าไปแยก รัชดาราชพฤกษ์ครับ ตรงไป ตรงนี้เขายังก่อสร้างไม่เสร็จครับ ทำทางยังไม่เสร็จ ข้างหน้าด้านขวามือเป็นเดอะมอลล์ท่าพระครับ เดี๋ยวเบี่ยงออกซ้ายครับข้างหน้า ตรงไปไม่ได้ครับเดี๋ยวเบี่ยงขวาข้างหน้า ข้างหน้าตรงไปครับข้างหน้าแยกรัชดา ราชพฤกษ์ครับตรงนี้ เราขับตรงไป ด้านซ้ายมือธนบุรีพลาซ่า ขึ้นสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ครับ ไปบางกอกน้อยชิดขวาลงอุโมงค์ครับไปบางแคเลี้ยวซ้าย วงเวียนใหญ่ตรงไปทางด้านซ้ายนะครับบางกอกน้อยเดี๋ยว ชิดขวาลงอุโมงค์ ชิดขวาลอดอุโมงค์ครับ ขับ รถลงอุโมงค์ลอดแยกท่าพระครับ ขึ้นจากอุโมงค์เข้าสู่ถนนจรัญสนิทวงศ์ ด้านขวาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามหรือสยามเทคครับด้านขวามือ ข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟรฟม.จรัญ13ข้างหน้าเป็นแยกไฟเขียวไฟแดงครับเลี้ยวซ้ายเข้า ซอยพนิษทนครับตรงนี้แยกพนิษทน หรือจรัญสนิทวงศ์ซอย13ครับ เราขับตรงไป ข้างหน้าครับแยกไฟฉาย ขวาไปพานนก ซ้ายครับเข้าสู่ถนน พานนกพุทธมณฑลสาย 4ครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกไฟฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปการเดินทางในครั้งนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ